าวลัคนาราศีเมษนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงเดือนธันวาคม 2564 ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าชมนะครับ กดติดตามกันหน่อยนะครับตึ๊ดเดียวตึ๊ดเดียว เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเดือนธันวาคม 2564 นะครับ มีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือน ดาวดวงแรกที่ย้ายก็คือดาวหมายเลข 6 หรือดาวศุกร์นั่นเอง ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของความสวยความงาม เงินทอง รวมถึงความรักด้วย ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าช่องการงานนะครับ หรือเรือนกัมมะในภาษาของโหราศาสตร์โบราณ ว่ากันไว้ว่าเมื่อดาวพระศุกร์ย้ายเข้าการงานนะครับ ก็จะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินเข้ามาให้กับการงานของชาวลัคนาราศีเมษดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาจนถึงวันที่ 19 มกราปีหน้าเลยนะครับ ก็คือจะอยู่เดือนกว่าๆเลยเกือบ 2 เดือนนะครับ ประมาณเดือนครึ่ง ทางด้านความรักนะครับ ถ้าใครที่ยังเป็นโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ความรักจากที่ทำงานด้วย ดาวพระศุกร์ย้ายมาตรงนี้นะครับ ตามโหราศาสตร์โบราณเนี่ยครูโหรเนี่ยท่านได้บอกไว้ว่า ดาวพระศุกร์ตกตำแหน่งเทวีโชค ฉะนั้นถ้าคุณชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะครับ ไปทำงานนะหรือออกสู่สายตาประชาชนนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะ จะทำให้คุณมีเสน่ห์สูงมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์ตกตำแหน่งเทวีโชคพอดี จะเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์และดาวพระศุกร์ก็เป็นตัวแทนของความสวยงามอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าท่านแต่งตัวให้สวยให้หล่อนะครับ แต่งตัวดีๆ แล้วก็ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการงานเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น แล้วก็คุณอาจจะได้พบรักจากการงานจากที่ทำงานของคุณด้วยนะครับ หรือจากการที่คุณได้ไปทำงานอะไรบางอย่างนั่นเอง และถ้าใครนะครับมีดาวที่สถิตราศีนี้นะครับ ดาวประจำวันเกิด เวลาเกิด เดือนเกิด ปีเกิดของคุณเนี่ยอยู่ในช่องด้านในเนี่ยก็คือเป็นดาวประจำตัวของคุณ ถ้าใครมีเลขหนึ่งอยู่ ก็จะทำให้ช่วงนี้นอกจากคุณจะมีเสน่ห์ในที่ทำงานแล้วนะครับ อาจจะได้โชคลาภจากการงาน แล้วก็จะทำให้คุณยิ่งมีเสน่ห์จะทำให้คุณยิ่งมีชื่อเสียงโดดเด่นเด่นดังขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี เมื่อ 6 มาเจอ 1 นะครับ ก็จะทำให้ชื่อเสียงของคุณโดดเด่นเด่นดังขึ้น แต่ถ้าคุณมีเลข 2 อยู่ ช่วงนี้คุณก็จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ คุณอาจจะได้ลาภปาก คือได้กินฟรี แล้วก็มันจะดีมากๆเลยถ้าคุณมีเลข3อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในช่องการงานนี่นะครับเพราะว่า3เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับเลข6จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ดึงดูดเรื่องเงินทองเข้ามา นอกจากเรื่องดีแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับมันก็ต้องมีเรื่องเสียด้วยถ้าคุณมีเลข7อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเลข7เนี่ยก็จะไม่ถูกกับเลข6ฉะนั้นเมื่อดาว6นะครับหรือดาวพระศุกร์ย้ายมาเจอดาวพระเสาร์ที่อยู่ด้านในนะครับจะเป็นคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะก็คือมีความสุขอยู่ดีๆคุณอาจจะมีความทุกข์เข้ามาอย่างคาดไม่ถึงฉะนั้นแล้วถ้าใครมีเลข7อยู่ตรงนี้ก็อย่าตกใจนะครับดาวมันจะอยู่เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนเนี่ยฉะนั้นคุณก็ต้องมีสติกับสิ่งที่คุณทำนะครับดาวพระศุกร์ย้ายมาเจอเลข7ตรงนี้นะครับย้ายมาเจอดาวพระเสาร์เนี่ยจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงหรือความสุขที่คุณจะหายไปฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องตั้งรับดีๆถ้าคุณมีโชคถ้าคุณได้เงินคุณก็ต้องเก็บเงินไว้นะครับต้องเก็บเงินไว้ต้องคือมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาฉะนั้นแล้วคุณในช่วง2เดือนเนี่ยนะครับคุณต้อง manage เรื่องของการเงินแล้วความรักดีๆมีสติกับมันอย่าตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปนะครับมันอาจจะส่งผลไม่ดีกับคุณได้ถ้าคุณมีเลข7อยู่ตรงนี้นะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณมีเลขอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีบอกท้ายคลิปนะว่าทำยังไงนะครับก็คือคุณก็ลงแอปนั่นแหละนะครับผมก็จะมีแอปฟรีให้แล้วคุณก็ลงทะเบียนใส่วันเดือนปีเกิดคุณเข้าไปคุณก็จะได้รู้ว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ข้างในนี้นะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะรู้ดวงส่วนตัวของคุณได้โดยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับดาวต่อไปนะครับที่จะย้ายก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายตั้งแต่4ธันวาคมนะครับจนถึงวันที่26ธันวาคมดาวพระพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของการพูดการเจรจาการสื่อสารดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่บ้านความเจริญนะครับบ้านความเจริญของชาวลัคนาราศีเมษฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยการที่คุณได้ไปเจรจาในเรื่องธุรกิจทางเรื่องการค้านะครับจะส่งผลดีกับคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับในด้านความเจริญดาวพระพุธของคุณเนี่ยยังเป็นเจ้าบ้านสังคมนะครับฉะนั้นเพื่อนพี่น้องนะครับหรือโซเชียลหรือผู้คนนะครับจะนำพาความเจริญ มาให้คุณนะครับถ้าคุณไปพบปะกับผู้คนได้เจอคนต่างๆนะครับหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับคนมากๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของคุณเลยนะครับเป็นช่วงที่ดีของคุณเลยแต่ก็ต้องระวังนิดนึงด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าเรือนอุปสรรคเป็นเจ้าบ้านอุปสรรคด้วยซึ่งแน่นอนนะครับความเจริญที่คุณจะได้มาครั้งนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะสำเร็จได้แน่นอนถ้าคุณตั้งใจทำมันนะครับเชื่อว่ามันจะทำได้นะครับแล้วคุณก็จะทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่าดาวเข้ามาสู่ในจุดที่ดีแล้วนะครับแต่ดาวพระพุธเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นตำแหน่ง ได้ตำแหน่งประนะครับหรืออาจจะมีความไม่ยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้คุณต้องมีสติกับการเจรจานะครับกับการค้าขายของคุณนะครับพยายามรอบคอบกับสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจในการเซ็นสัญญาต่างๆนะคุณต้องรอบคอบให้มากๆนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของเอกสารด้วยนะครับการเจรจาธุรกิจฉะนั้นแล้วของพวกนี้คุณต้องรอบคอบนิดนึงนะครับและยิ่งถ้าคุณมีดาวเสียอยู่ตรงนี้นะคุณต้องรอบคอบให้มากๆเลยนะครับอย่างเช่นมีดาว3นะครับมีเลข3อยู่ตรงนี้นะดาวพระอังคารนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณต้องรอบคอบเกี่ยวกับคำพูดของคุณให้มากๆเพราะว่าพอเลข4มันเจอกับเลข3เนี่ยมันจะเป็นคู่ปากไม่ดีอ่ะนะครับเป็นคู่ปากเสียนะครับจะทำให้คุณปากไวนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยจะเป็นดาวรวดเร็วนะครับดาวอารมณ์ดาวเจ้าอารมณ์ดาวนักรบดาวต่อสู้ลุยไปข้างหน้าดาวพุธจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับการพูดจาฉะนั้นแล้วเมื่อ2ดาวนี้มาเจอกันเนี่ยมันจะทำให้คุณพูดไม่ทันคิดนะครับพูดไม่คิดพูดไวนะครับพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีเลข3อยู่ตรงนี้คุณต้องระวังคำพูดของคุณมากๆในช่วงเวลานี้และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีเลข8อยู่ทีนี้เนี่ยเลข8เนี่ยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน โดยเฉพาะเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า4884เนี่ยผมมักจะเจอกับคนที่มีปัญหาทางด้านธุรกิจนะครับการยืมเงินแล้วไม่คืนหรือการผิดพลาดทางเรื่องเอกสารต่างๆการโกงการถูกโกงพอมีเลข8อยู่เนี้ย4มันเจอ8เนี่ยก็จะเกิดปัญหาพวกนี้ได้นะครับนั้นต้องระวังนะครับผมดูดวงให้หลายคนเนี่ยมี48อยู่ตรงนี้ธุรกิจนี่แย่ทุกคนนะครับถ้าไม่รอบคอบนะแต่ถ้ามีนะครับแล้วคุณรอบคอบเนี่ยมันจะไปส่งผลทั้งเรื่องของไหวพริบปฏิภาณในการพูดจาของคุณนะครับหรือการไหลลื่นนะครับการที่มีไหวพริบในการพูดนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วนะครับคุณต้องรอบคอบและระมัดระวังให้ดีนะครับถ้าคุณมีเลข3กับเลข8อยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณมีเลข1อยู่นะครับดีเลยนะครับเลข1อยู่เนี่ยเลข1นะครับเป็นคู่ที่เสริมเรื่องสติปัญญาให้คุณ คุณจะมีการคิดวิเคราะห์อะไรที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงคุณสามารถขายของที่มีราคาสูงนะครับ high ticket ดีขายได้แล้วก็ถ้าคุณมีเลข2อยู่นะครับก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นที่รักของคนพูดจาอะไรออกไปเนี่ยคนก็หลงไหลในสิ่งที่คุณพูดฉะนั้นถ้าคุณมีเลข2อยู่ตรงนี้นะครับในช่วงเวลานี้ก็จะพูดเจรจาดีเป็นพิเศษนะครับจากที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับอย่างที่บอกนะครับตามต้นคลิปใครอยากรู้ว่าคุณมีเลขอะไรอยู่ด้านในนะครับก็รอดูท้ายคลิปนะครับดูให้ถึงท้ายคลิปนะครับผมจะมีวิธีการ ลงแอปให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวต่อไปกันเลยนะครับว่าจะมีดาวอะไรย้ายมาในเดือนนี้อีกนะครับดาวต่อไปเนี่ยที่ย้ายในเดือนธันวาคมนะครับของชาวราศีเมษก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายทุกเดือนอยู่แล้วนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายตั้งแต่วันที่16ธันวาคมนะครับจนถึงวันที่14มกราคมปี2565เลยนะครับเป็นเวลาเกือบ1เดือนนะครับก็คือ30คือ28 29วันเลยเนาะดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนี่ยย้ายเข้าสู่ช่องความเจริญเหมือนกันนะครับย้ายเข้าความเจริญเหมือนกันฉะนั้นแล้วโอ้โหดีเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยพอดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้ามานะครับก็จะส่งผลนะครับในเรื่องของความเจริญให้คุณเป็นอย่างหนักเลยนะมีโอกาสได้โชว์ผลงานนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะหรืออาจจะได้เงินเดือนหรือได้เงินอะไรเพิ่มขึ้นจากการที่คุณทำงานนะครับแล้วก็จากสิ่งหลายๆอย่างที่คุณได้บ่มเพาะมันมานะครับโดยเฉพาะเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงในเรื่องของอำนาจบารมีช่วงนี้นะครับคุณจะพุ่งคุณจะปังได้ดีเป็นพิเศษเลยเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยกว่าจะย้ายมาถึงตรงช่องความเจริญตรงนี้ได้ใช้เวลา1ปีนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์จะย้ายเดือนละครั้งนะครับทุกช่องเลยวนมาตรงเนี้ยคือกว่าจะถึงตรงนี้ก็คือ12ครั้งฉะนั้นแล้วถ้าใคร สร้างตัวตนมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยรับรองเลยว่าคุณเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เริ่มทำอะไรนะครับคุณใช้เวลานี้นะครับเริ่มทำสิ่งที่คุณอยากให้เป็นที่รู้จักได้เลยหรือเป็นการเริ่มทำงานอะไรบางอย่างที่ส่งผลต่อความเจริญของการงานคุณได้เลยนะครับเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษนะครับที่จะเริ่มคิดสิ่งใหม่ๆเริ่มทำงานอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับขอให้ลงมือลุยได้เลยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังเป็นเจ้าบ้านบริวารนะครับของชาวลัคนาราศีเมษด้วยฉะนั้นแล้วเดือนนี้นะครับลูกหลานอาจจะนำพาความสุขความเจริญมาให้นะครับลูกน้องของคุณ ก็จะทำผลงานได้ดีนะครับถ้าคุณมีลูกน้องนะครับก็จะทำผลงานได้ดีได้รับความเจริญก้าวหน้านะครับทำให้กิจการการงานของคุณเนี่ยดีขึ้นหรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากลูกหลานของคุณนะครับถ้าคุณมีลูกมีหลานแล้วเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณมีเลขที่ดีอยู่ในช่องนี้นะครับอย่างเลข4อย่างเงี้ยนะครับคุณก็จะส่งผลดีกับชะตาชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับในด้านความเจริญในด้านการขายในด้านการเจรจาการพบปะผู้คนถ้าคุณมีเลข5อยู่นะครับคุณจะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูผู้ใหญ่จะส่งผลดีกับคุณมากๆนะครับถ้าคุณมีเลข5อยู่ตรงนี้นะแล้วถ้าคุณมีเลข6เนี่ยโอ้โห เดือนนี้คุณดังแน่นอนนะครับคุณเด่นดังขึ้นแน่นอนเพราะว่า1กับ6เนี่ยให้ในเรื่องของชื่อเสียงนะครับถ้าคุณมีเลข8อยู่สิ่งที่ดีก็จะลดน้อยลงไปหน่อยนะครับหรือคือมันก็ไม่ลดน้อยลงหรอกนะครับแต่ว่ามันจะมีผลในด้านอื่นด้วยนะครับก็คือเรื่องของการ คุณก็ต้องระวังเรื่องของการถูกทรยศหักหลังด้วยนะครับถูก นินทาว่าร้ายนะครับทำดีไม่ได้ดีนะช่วงนี้ก็ต้องระวังถ้าคุณมีเลข8อยู่นี้นะครับแล้วถ้าคุณมีเลข3ช่วงนี้คุณก็ต้องระวังเพราะว่า1กับ3เป็นคู่ทะเลาะกันนะครับคุณต้องระวังความใจร้อนของคุณนะครับระวังอุบัติเหตุระวังสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเจ็บตัวได้นะครับช่วงนี้นะครับความหัวร้อนอะไรของคุณเนี่ยนะครับคุณก็ต้องระวังถ้าคุณมีเลข3อยู่นะถ้าใครอยากรู้ก็อย่างที่บอกนะครับลองดูท้ายคลิปนะครับว่าคุณมีเลขอะไรอยู่นะต่อไปดาวที่จะย้ายในเดือนธันวาคมนี้นะครับของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็คือดาวเกตนั่นเองนะครับดาวเกตหรือหมายเลข9นะครับหรือเลข9ของเราเนี่ยนะครับดาวเกตก็คือดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดาวเกตเนี่ยจะย้ายนะครับในวันที่ 25 ธันวาคมนะครับจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับปี 65 เลยเข้ามาวันคริสต์มาสเลยนะครับดาวเกตเนี่ยย้ายนะครับเข้าสู่บ้านสังคมนะครับย้ายมาจากครอบครัวนะครับเข้าสังคมฉะนั้นและช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณได้เดินทางไปทำบุญไปเที่ยวนะครับจะทำให้คุณมีโชคลาภมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าคุณจะได้พบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการเดินทางนะครับถ้าคุณไม่ไปไหนเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะไม่มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับคุณนะครับหรือบางทีคุณอาจจะได้เดินทางไปงานบุญงานบวชนะครับหรือไปพบเพื่อนที่อยู่ไกลนะครับอย่างเช่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศสิ่งพวกนั้นอาจจะเกิดกับคุณได้นะครับช่วงนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณส่งผลดีมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัวคุณนะจะคอยคุ้มครองคุณนะก็จะให้โชคกับคุณฉะนั้นแล้วนะครับให้ทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับรวมถึงเทวดาประจำตัวเทวดาใกล้ตัวคุณท่านจะให้โชคลาภกับคุณถือว่าเดือนนี้นะครับเดือนธันวาเป็นเดือนที่ดีของคุณเลยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้ามาที่ช่องการงานนะครับในวันที่26ธันวาคมจนถึงวันที่12มกราคมนะครับก็แน่นอนนะครับดาวพระพุธเป็นดาวเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับการพูดเจรจานะครับพอย้ายเข้าการงานนะครับคุณก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการงานการเจรจาการพูดคุยการทำธุรกิจของคุณฉะนั้นแล้วช่วงนี้เนี่ยคุณก็ลุยทำธุรกิจลุยเจอคน ลุยขายของได้เลยนะครับส่งผลดีกับคุณมากๆนะครับช่วงเดือนธันวาคมจนถึงกุมภาพันธ์เลยแล้วก็คุณก็ดูแล้วกันนะครับว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในช่องไหนนะครับมันจะส่งผลดีส่งผลไม่ดีสามารถนะครับเข้าไปดู ได้ที่แอปซินแสนะครับโดยการไปที่ LINE นะครับ LINE ของคุณเองนี่แหละนะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ at นะครับ ZINZAE นะครับใส่ at นะครับ at sign นะครับ ZINZAE เสร็จแล้วคุณก็กดผูกดวงเลยนะครับคุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคุณเข้าไปพอใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเวลาเกิดนะครับใส่ให้ตรงนะครับขอให้เวลาเกิดตรงๆนะครับมันจะแม่นมากๆนะครับถ้าเวลาเกิดไม่ตรงเนี่ยความแม่นมันจะหายไปเยอะเลยนะครับจากนั้นแล้วถ้าคุณมีเวลาเกิดเนี่ยใส่เวลาเกิดให้ตรงให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วใส่โค้ดเชิญ 456 นะครับใส่โค้ดเชิญ 456 เพื่อใช้งานฟรี 30 วันนะครับคือแอปเนี้ยนะครับเป็นแอปเติมเงินก็จริงนะครับแต่คุณใช้ได้ฟรี 30 วันฉะนั้นคุณใช้ไปก่อนได้เลยนะครับถ้าคุณเลิกใช้มันไม่มีการตัดเงินอะไรคุณทั้งสิ้นไม่ตัดเงินคุณจะไม่เสียเงินถ้าคุณไม่เติมเงินนะครับคุณไม่เติมวันมันก็จะไม่เสียเงินนะครับแต่ถ้าคุณอยากเติมวันคุณสามารถเติมวันได้โดยการเติมเงินหรือมีเงื่อนไขในระบบนะครับเช่นแนะนำเพื่อนให้ใช้นะคุณจะได้วันเพิ่มมันมีวิธีการเพิ่มวันโดยไม่เสียตังค์หลายวิธีนะคุณไปลองดูได้นะครับแต่ว่า30วันแรกเนี่ยนะครับคุณสามารถใช้ได้ฟรีเลยแล้วก็มันเจ๋งตรงที่ว่ามันจะเตือนทุกครั้งที่ดาวย้ายนะครับฉะนั้นแล้วคุณเหมือนมีหมอดูเหมือนมีซินแสเนี่ยคอยเตือนคุณเกือบทุกวันนะครับ2วันกว่าๆเนี่ยมันเตือนครั้งหนึ่งเพราะว่าดาวพระจันทร์นะครับจะย้ายทุก2วันกว่าๆนะครับ2วันน่ะประมาณสัก60ชั่วโมง60กว่าชั่วโมงเนี่ยดาวจันทร์จะย้ายครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จะเตือนคุณพอดาวจันทร์ไปเจอเลขอะไรในช่องเนี่ยมันก็จะส่งผลกับชีวิตคุณนะครับแล้วก็เดือนนึงเนี่ยก็จะมีดาวย้ายประมาณสัก 2-3 ดวงนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายทุกเดือนอยู่แล้วรวมถึงดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยก็จะเดือนกว่าๆ2เดือนก็จะย้ายครั้งหนึ่งฉะนั้นแล้วทุกเดือนจะมีดาวย้ายทุกเดือนนะครับดวงของคุณจะเปลี่ยนทุกเดือนคุณต้องลองดูนะครับมันจะมีการเตือนให้คุณมีสติล่วงหน้านั่นเองนะครับลองมาใช้กันดูไม่เสียอะไรเลยนะครับระบบไม่มีการตัดเงินคุณอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ขอบัตรประชาชนไม่ได้ขอชื่อจริงไม่ขอนามสกุลจริงไม่ขอเบอร์โทรไม่ขอบัตรเครดิตไม่ขออะไรเลยนะครับแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคุณเท่านั้นไม่มีระบบไหนตัดเงินจากวันเดือนปีเกิดได้แน่นอนฉะนั้นแล้วไปใช้ให้อย่างสบายใจเลยนะครับ30วันคุณก็เลิกใช้หรือถ้าอยากใช้ต่อก็เติมวันไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกดอย่างน้อยกดไลค์ให้หน่อยเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับชาวราศีเมษสวัสดีครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา